สวัสดีที่แม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อ Lisa BLACKPINK ของเราได้ปรากฏตัวกับแคมเปญคอลเลคชันฤดูร้อนของแบรนด์ Kith สัญชาติอเมริกันนะคะ ซึ่งแฟนๆต่างก็ร้องอู้หูกันหนักมาก เพราะว่าทางแบรนด์ได้มีการโปรโมทยิง ad เร็วมากๆเลยนะคะ รวดเร็วทันใจมากๆ งานนี้ค่ะแฟนๆได้มีการพูดคุยกันบน Twitter ว่าแบรนด์ Kith นะคะรอการเปิดตัวในกรุงโซลเกาหลีใต้ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ หลังจากทางเว็บไซต์ Instagram ของแบรนด์ได้มีการเปิดเผยคลิปเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ photo set นี้นะคะ เป็นรูปที่สวยงามแต่ละลุคแต่ละเซตนี้ให้อารมณ์ที่สวยงามแตกต่างกัน แนว street fashion รูปเยอะมากๆเลยละค่ะ แฟนๆก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะหวีดอะไรก่อนดี ลุคสวยไม่ซ้ำจำไม่ได้ เพราะแต่ละลุคนะคะ แต่ละรูปนี่ Lisa สวยเฉิดฉายมากๆ ซึ่งก็เหมาะกับความน่ารักสดใส บวกกับความแมน ความห้าวของน้อง Lisa ก็สามารถสื่ออารมณ์ตรงกับแบรนด์ออกมาได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็รวมถึง ซี อี โอ นะคะ ก็ Ronnie Fieg ค่ะ ก็เป็นทั้ง ซี อี โอ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของแบรนด์ ก็มาควบคุมงานดิวงานกับน้อง Lisa เองซะเลย อยากได้ลุคอารมณ์แบบไหน Lisa จัดให้นะคะ จัดให้ตามคำขอสื่ออารมณ์ออกมากับลุคนั้นๆได้เป็นอย่างดี อิสระของน้อง Lisa ช่างหอมหวานช่างดีจริงๆนะคะ ลุคไหนแบรนด์ไหนไม่เคยเห็นแฟนๆก็จะได้เห็น อย่างลุคเดรสยาวเปิดหลัง Lisa สวยมากๆ สวยเซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ลุคนี้แฟนๆต่างก็ชื่นชอบและชื่นชมกันหนักมาก ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไปค่ะสำหรับ Lisa X Kith Women ยี่สิบสี่ ในการเปิดตัวที่เกาหลีใต้ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไปค่ะ